ไปไปไปอย่ารีรอนะคะคุณผู้ชมค่ะไปฟาดข่าวอันดับที่
จ้า
4 กันค่ะกับคุณอาภัสรานะคะ
กับ
แนะนำเคล็ดลับให้อแมนด้าเส้นทางสู่จักรวาลคว้ามง3ค่ะ
อ่ะยังไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือฉันเป็นอแมนด้าฉันกำลังจะแบบไปคว้ามงฉันอยู่ที่ต่างประเทศแล้วฉันอยากจะได้รับมงฉันต้องทำยังไงบ้าง
ฟังแม่ลูก
ยังไงจ๊ะแม่
นี่เป็นแม่แม่เคยได้ มิสยูนิเวิร์สมาก่อน
แม่ได้มงมาแล้วตกสรุปคือแม่ได้มงหรือแม่ไม่ได้มงเนี่ยแม่คนเนี้ย
ไม่ ได้10 มงที่18มาอ่ะ
18มงกุฎ
ใช่
ยังไงอ่ะคุณแม่อาภัสราบอกว่าไง
เรื่องราวนะคะคุณปุ๊กอาภัสราหงสกุลเนี่ยเขาเป็นอดีตนางสาวไทยนะคะพ.ศ.
เออ
2507 และนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยเธอก็ได้โพสต์อวยพรให้นางงามรุ่นเหลนเนี่ยนะคะคืออแมนด้าชลิสาให้บอกว่าเนี่ยที่กำลังจะเป็นตัวแทนประเทศไทย
จ้า เออ ไปชิงตำแหน่งตอนนี้คือกำลังชิงอยู่แล้วแหละเออ
ใช่
อ่ะ
Miss Universe 2020 ซึ่งในวันที่
อ่ะ
17 พฤษภาคมนี้ก็รู้กันแล้วว่าสาวงามจากประเทศใดนะคะจะคว้าตำแหน่ง
อืม จ้ะ
Miss Universe คนใหม่
เออ
ต้องบอกว่าตัวแทนสาวไทยเนี่ยสาวอแมนด้าอย่างที่บอกไปนางก็เดินทางไปถึงแล้วถูกไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีการโพสต์ความเคลื่อนไหวกันตลอดมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม อืม
แต่ต้องบอกว่าความ fierce ของอแมนด้าเนี่ยก็น่าจับตามองเหมือนกัน
โอ้ยตั้งแต่เรื่องของการแต่งตัวแล้ว แล้วก็มีดราม่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่มันเป็นแบบข่าวที่ชาวเน็ตเต้ากันอะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ว่าคำว่าชาวเน็ตเต้ากันได้ปะเพราะว่าแบ่บเอ้ยไปนั่งอยู่บนหน้ากระโปรงรถ
ใช
จะกลัวแม่ย่านางหรือเปล่าอันนี้ก็คือแบบเอ๊ะคือยังไง
น่ากลัวมาก
เอออันนี้ก็เป็นข่าวที่แบบเป็นสีสันมาหลังจากนั้นปุ๊บพอเธอเข้าไปอยู่ในร่วมกับเวทีกองประกวดแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าชายมากๆเออ
ใช่ ใช่ ชายคืออะไรชายหญิงอ๋อชายคือ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสวยงามโดดเด่นอะไรอย่างนี้คือแฟนคลับทั่วโลกนางงามเขาแบบจับตามองกันไงว่าเธอก็น่าจะเป็นตัวเต็ง
อ๋อชายอ๋ อ อืม
หนึ่งหนึ่งใช้คำว่า1 ใน 10ได้ไหมที่จะขึ้น
ฉันให้5
ให้
top five เลยแม่
อ่ะคุณเก่งแล้วเหรอ
ฉันเก่งตัวเองเก่งตัวเอง
คุณเก่งแล้ว ไม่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 คุณอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคุณอแมนด้าไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้คุณได้18มงกุฎไปแล้วไง
ไม่ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อแมนด้านะคะก็อยู่ที่ไมอามี่
อืม อ่า
รัฐฟลอริดาสหรัฐ
จ้ะอืม
ซึ่งงานนี้นะคะคุณปุ๊กอาภัสราเนี่ยก็คือเขาก็ได้โพสต์อวยพรค่ะให้อแมนด้าโดยขอให้อแมนด้าเนี่ยยึดมั่นใน3สิ่ง
อ่าว่า อืม
มาดูซิ3สิ่งนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะสิ่งที่หนึ่ง
นะคะ วู้ฮู้ขอให้น้องอแมนด้านะคะตั้งใจที่จะมาขอพรก็คือมีการเข้าพบเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนบินกลับประกวดแต่ว่าไม่ได้พบเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดไง
อืม เออ
คุณอาภัสราก็เลยส่งคำอวยพรไป3สิ่ง
อืม อืม
1. ขอให้ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพระบารมีจะช่วยปกป้องคุ้มครองค่ะส่วนอีกภาพนะคะคุณปุ๊กก็ได้โพสต์เป็นภาพของอแมนด้าในชุดไทยพร้อมข้อความว่าน้องอแมนด้าขอพบและตั้งใจจะมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนบินแต่ก็ไม่ได้พบอย่างที่เราบอกไปแล้วก็
อืม อืม อ่า
ขอให้ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็เหมือนเดิมแล้วก็ขอให้อแมนด้าเนี่ยใส่ชุดไทยอย่างสวยงาม
อืม เออก็คือ ก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทยนะสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็คืออย่างที่ คุณแม่ปุ๊กใช่คุณแม่ปุ๊กได้ไหม
ได้
คุณแม่ปุ๊กอาภัสราได้บอกไว้นะฮะก็ยึดมั่นในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมถึงพระบารมีต่างๆ ก็จะคุ้มครองทำให้เรานั้นได้ คว้ามงไปได้
ใช่
แต่ก็ไปลุ้นกันวันที่ 17 ไง ว่าใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลบนเวที Miss Universe ประจำปีนี้
ไป